มาดูความคืบหน้ากันเรื่องของคดีฆ่าเผาน้องนุ่นนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาครับครอบครัวก็พาร่างของน้องเนี่ยนะครับที่
ค่ะ
ถูกก่อเหตุฆ่าเผาต่างๆเนี่ยนะครับกลับถึงภูมิลำเนาแล้วเรียบร้อยนะครับที่บ้านดอนประทายตำบลม่วง30อำเภอม่วง30จังหวัดอุบลราชธานีนะครับแล้วทางญาติก็ตกลงกันครับตั้งศพบำเพ็ญกุศลไว้ที่วัดบ้านดอนประทายนั่นเองนะครับ
ค่ะซึ่งบรรยากาศตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะทางครอบครัวของน้องนุ่นก็มีการนิมนต์พระ8รูปมาสวดส่งวิญญาณค่ะแล้วก็ในงานนะคะคุณผู้ชมมีครอบครัวของนายทอยคนที่ทำร้ายน้องจนเสียชีวิตเนี่ยมาร่วมงานด้วยนะคะ
ครับ
ก็มีการจัดเตรียมสถานที่เพื่อที่จะรองรับแขกที่จะมาร่วมงานในช่วงเย็นของวันนี้ค่ะโดยปู่ของน้องนุ่นบอกว่าแม้ว่าคนก่อเหตุจะเป็นหลานเขยแต่ว่าทางครอบครัว ไม่มีใครที่จะคือเขาเรียกอะไรอะ ทางฝั่งครอบครัว ไม่มีใครโกรธเคืองครอบครัวของหลานเขยนะเพราะว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยทางหลานเขยเป็นคนทำเองผู้ใหญ่เขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องคือเหมือนกับจริงๆก็มีการพูดคุยกันแล้วไง
อ๋อ คือไม่โกรธทางญาติ
ใช่ก็คือนู่นคนทำนู่นนะคะเพราะว่าจริงๆที่ผ่านมาทั้งสองครอบครัวก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันช่วยเหลือเกื้อกูลกันมาตลอดแต่ในเมื่อหลานเขยมาก่อเหตุแบบนี้แล้วก็ต้องรับโทษตามกฎหมายสูงสุดนะคะ
ครับ นอกจากนี้ครับก็ยังมีกลุ่มเพื่อนสมัยเรียนมัธยมของน้องนุ่นเนี่ยนะครับมาร่วมพิธีด้วยครับแล้วก็มีการเตรียมเรื่องของใช้ส่วนตัวอะไรต่างๆนะครับนะแล้วก็มีการห่อเหรียญโปรยทานนะครับที่จะใช้ในงานวันพรุ่งนี้ครับเพื่อนของน้องนุ่นเนี่ยครับบอกว่าขอให้เพื่อนไปสู่ภพภูมิที่ดีนะครับอย่าจองเวรจองกรรมกับทอยเลยนะครับอโหสิกรรมกันเถอะจะได้ไม่ต้องมาเจอกันในชาติหน้าอันนี้ก็ทางเพื่อนนะครับเขาก็แสดงความเห็นนะครับส่วนเรื่องของกฎหมายบ้านเมืองก็ลงโทษผู้ก่อเหตุไปนะอย่าให้ออกมาสู่สังคมไม่อยากให้ออกมาอีกนะครับเพราะว่าเป็นอันตรายต่อคนอื่นๆนะครับ
ค่ะ
ส่วนพิธีที่จะมีการฌาปนกิจกันเนี่ยจะจัดขึ้นวันพรุ่งนี้แล้วนะครับส่วนการดำเนินคดีอะไรต่างๆก็เดี๋ยวไว้ดำเนินการแล้วก็ติดตามกันต่อไปนะครับ
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ